สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ช่องวันล้านวิวนะคะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นฮกหลงที่ช่องวันปลูกไว้นะคะแล้วเคล็ดลับ ที่จะมาบอกในวันนี้ ก็คือทำยังไง ให้เขา แตกกอเป็นพุ่มแบบนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้โหเลยนะคะเนี่ย สีก็สวยจัดมากๆเทคนิคการดูแลเดี๋ยวจะบอกนะคะว่า ทำยังไงแล้วไปตั้งยังไงนะคะถึงจะได้สีออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะให้ดูว่า ทำไมเขาถึงแตกหลอดพุ่งขนาดนี้ นะคะก่อนหน้านี้นะคะ ช่องวันปลูกไว้เนี่ยไม่ค่อยจะแทงหลอดเท่าไหร่นะคะ มีอยู่แค่2ต้นนะคะ แต่เมื่อทำสูตรนี้เข้าไปนะคะบอกเลยว่า แตกขึ้นมาเพียบใบแบบนี้เราเอาออกได้เลยนะคะเด็ดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเด็ดไปเลยนะคะปล่อยให้แขนงใหม่ขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องเสียดายนะคะ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะคะกำลังแทงหลอดพุ่งเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเคล็ดลับอีกสูตรหนึ่งนะคะที่จะมาบอกในช่องนี้นะคะ สำหรับคนที่ตามมานะคะจากช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็ขอขอบคุณนะคะแต่ว่าจะมีเคล็ดลับทุกช่องเลยสำหรับ คลิปนี้ช่องนี้ก็จะมีสูตรเด็ดเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ช่องวันใช้อะไรมาใส่ให้มันถึงแตกหลอดขนาดนี้แค่ช้อนเดียวเองนะคะไม่อะไรมากเลยแล้วก็ใส่แค่ช้อนเดียว แล้วก็อยู่ที่การวางบอนสีวางตรงไหนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆมีน้ำมาถังหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้กับบอนสีทุกๆต้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะสูตรง่ายๆตัวนี้เพื่อนๆใช้แค่ช้อนเดียวก็พอนะคะอันนี้ก็คือกะปินะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะกะปิที่เพื่อนๆใช้อยู่นะคะนี่ค่ะ เรา นำมาผสมเข้ากัน แค่ช้อนแบบนี้นะคะไม่ต้องมากมายนะคะ ช้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะต่อน้ำ2 ลิตรนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันเลยใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำ2 ลิตรนะคะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็ละลายลงไปในถังนี้แหละค่ะ เวลาเพื่อนๆไม่มีปุ๋ยนะคะไม่มีปุ๋ยใส่นะคะเพื่อน นี่ค่ะ ปุ๋ยไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะน้ำจะออกแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นกะปินะคะกะปิที่เราหาได้จากในครัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยคนให้ละลายกันเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ละลายนะคะที่จริงเราบี้ใส่อันนู้นก่อนก็ได้แต่ว่ามีนิดเดียวนะคะ เราก็คนให้ละลายแบบนี้เลยนะคะเนี่ย สูตรนี้ง่ายสุดสำหรับคนที่ เลี้ยงบอนสีนะคะ คนให้ละลายกันนะคะอย่าให้เป็นก้อนนะคะเพื่อน เนี่ย เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนก็ไปรดบอนสีได้เลยนะคะรดบอนสีต้นที่เราต้องการเลยนะคะ และนี่ค่ะต้นนี้นะคะปกติ ช่องวันก็จะใส่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่า ความที่ไม่ได้รดหลายวันนะคะมันเริ่มจะหมดมายาปุ๋ยแล้วนะคะเริ่มหมดพลังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเติมกันอีกนะคะดูสังเกตเลยนะคะเพื่อนเวลาบอนสีของเรา หมดปุ๋ยนะคะเพื่อนๆสังเกตเลยบอนสีของเราก็จะดูแบบอย่างนี้แห้งๆนะคะนี่ เนี่ย ใบอย่างนี้เพื่อนๆเอาออกเลยนะคะเนี่ย ใบแบบนี้นะคะดึงออกมาเลยเนี่ยใบแบบนี้ดึงเลยนะคะ ดึงออกมานะคะเราแต่งให้เสร็จเลยนะคะ ดึงใบแบบนี้นะคะ ก้านแบบนี้เอาดึงออกเลยนะคะที่มันไม่ไหม้นะคะ เนี่ยดึงให้หมด แต่งออกให้หมดเลยนะคะใบที่ไม่สวยนะคะ อันไหนที่ไม่สวยนะคะดึงออกมาให้หมด นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราใช้น้ำตัวนี้รดลงไปนะคะเติมพลังให้เขานะคะ เนี่ยเติมให้เขา เพื่อนๆสังเกตเลยนะคะว่าถ้าพักหนึ่งเวลาเรารดลงไปอ่ะ เขาจะชุ่มชื่นขนาดไหนนะคะ ใส่ลงไปเลยเพราะว่าเขาขาดน้ำมากเลยต้นนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะสักพักหนึ่งเรากลับมาดูใหม่นะคะว่าจะชุ่มชื่นขนาดไหนนะคะ และนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะที่ทำไว้แล้วแตกหลอดขึ้นมานะคะเพื่อน เนี่ยต้นนี้เพิ่งทำไว้นะคะเริ่มจะแตกหลอดขึ้นมาเพียบสีก็สดขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ช่องวันล้านวิวเคยเลี้ยงบอนสีมานะคะเพื่อนๆ เป็นประสบการณ์ที่ จริงนะคะแล้วก็มีอะไรดีๆก็จะนำมาบอกเพื่อนๆกันตลอดเลยนะคะก็มีหลายตัวนะคะสูตรที่ช่องวันล้านวิวทำ แล้วได้ผลนะคะ แล้วจะนำมาแชร์ในทุกช่องของ ช่องวันนะคะแล้วก็กุหลาบแดงช่องวันล้านวิวนะคะเพื่อนๆต้องติดตามกันไว้นะคะเพราะว่ามีเคล็ดลับดีๆก็จะบอกกันเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเลี้ยงไว้เยอะมากนะคะเต็มหมดแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าอยู่กับบอนสีตลอดเลยนะคะ เคล็ดลับอะไรดีๆก็จะนำมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ นี่แหละผลลัพธ์นะคะหลายๆอย่างที่ทำไว้แล้วก็ได้ผลอันไหนที่สุดยอดก็จะนำมาบอกเพื่อนๆกันเสมอนะคะ ช่องวัน41ก็ เป็นช่องใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ และนี่คือหน้าตาที่รดน้ำ ไปแล้วนะคะจะชุ่มชื่นอันนี้คือจะสดชื่นขึ้นอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าเขาได้น้ำแล้วก็ได้อาหารเพิ่มขึ้นนะคะใบจากเมื่อกี้อ่อนนะคะพอเรารดไปเนี่ยใบจะสดชื่นนะคะ แล้วดูต้นนี้ที่ช่องวันทำไว้นะคะเนี่ยต้นนี้ทำไว้ก่อนแล้วนะคะเนี่ยแล้วเรามารดกันอีกนะคะเนี่ยเพิ่งจะทำนะคะ อันนี้คือทำไว้ก่อนแล้วเริ่มแตกหลอดเต็มเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะคะ ใส่แค่กะปิช้อนเดียวนะคะช้อนเดียวนะคะเพื่อนๆน้ำ1 ลิตรนะคะอย่า เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะใส่ลงไปนะคะ รดให้เขาอิ่มไปเลยนะคะเนี่ย นะคะ ถ้าทุกคนทำแบบนี้นับรองว่าบอนสีเพื่อนๆเนี่ยจะสวยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็สีก็จะสด เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่แหละค่ะ นี่คือหน้าตาบอนสีที่ ทำแล้วนะคะสีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงเพื่อนสังเกตไหมคะ ใส่ตัวนี้นะคะบอนสีจะสีเข้มขึ้นมานิดนึงแล้วเทียบกับอันนี้ก็จะจืดมานิดนึงนะคะเพราะว่าเขาขาดอาหารนะคะ แต่ถ้าเราได้ทำพร้อมกันอันนี้คือเอามาให้เทียบกับเพื่อนๆ เพราะว่าช่องวันทำไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์ได้แล้วค่ะต้นนี้นะคะ เนี่ย1 อาทิตย์สีเขาก็จะออกมาสดแล้วก็ใบ ก็จะแตกหลอดขึ้นมาเต็มแต่ต้นนี้ ลองแกล้งเขานะปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะไม่ได้ทำแต่ว่าพอเราทำวันนี้นะคะ อีกประมาณ1 อาทิตย์รับรองว่ายอดเต็มอีกแล้วนะคะ นี่คือเคล็ดลับอีกสูตรหนึ่งนะคะสำหรับช่องวันที่นำมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ เคล็ดลับเด็ดๆง่ายๆเหล่านี้นะคะทุกคนสามารถติดตาม ชมได้ ในทุกช่องของช่องวันนะคะมีช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลช่องวันล้านวิวแล้วก็ช่องวัน41นะคะยังไงก็ ฝากกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากดูไว้ได้ประโยชน์ยังไงก็นะคะขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับคนที่ยัง กำลังจะติดตามนะคะขอบคุณด้วยนะคะรับชมแล้วได้ผลยังไงลองไปทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาบ้างนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากสวยมาก โอ้ยสุดตะลึงเลยค่ะพอเห็นแล้วนะคะสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ